เขาเอาสามไปกลางเด้อ
สามไว้กลาง
อืมสามไปกลาง
อืม เอฟ ซี ครับ
อืมสามมาสามไปกลาง
เต็มแล้วเดี๋ยว
อืม
ออกใบใหม่ แต่ว่ายังตัวเก่าอยู่แต่ว่ามีสามไว้กลางสามตัวบัดนี้ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านวัดถ้ำงูจงอาง พระธุดงค์สามปาซ่าครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้เนาะครับเนาะ โค้งสุดท้ายฟันธงครับ เอฟ ซี ครับ ปูเพิ่นสิเพิ่นสิฟันธงให้ตัวใดเลขเพิ่นสิมีเปลี่ยนบ่หรือว่ามีตัวเก่านะครับเนาะตั้งแต่คลิปแรกที่ออกไป นะครับเนาะคลิปแรกคลิปสองคลิปสามเพิ่นออกไปก็มีสองแปดแปดสองตัวเดียวเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้วปูสิมีตัวใดเพิ่มเติมให้อีกบ่เนาะครับเนาะไปฟังปูเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับก็ เอฟ ซี ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับไปฟัง ปูเพิ่นสิเว้าให้สู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับว่า อ่าภูมิหลังจากออกพรรษาไปนี่ภูมิเพิ่นสิออกมาบ่เนาะครับเนาะ เพิ่นว่าช่วงเข้าพรรษาอยู่หั่นภูมิเพิ่นบ่มาเด้อครับ เพิ่นบ่มาหาปู่เลยก่อนเข้าพรรษาก็ยังว่ามาอยู่ว่าซั่น อ่าพอพอเข้าพรรษาปุ๊บแล้วภูมิเพิ่นไปเบิดเลยว่าซั่นก็คงสิเป็นเพิ่นที่ไปจำศีลเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะไปหาปู ให้ปูเว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับ กะบางบางบางท่านก็อยากว่าโอ้คือบ่ให้เบิ่งบรรยากาศแหน่เพิ่นว่า รอบๆวัดแหน่ว่าซั่นนะครับ เอฟ ซี ครับก็มื้อนี้ก็สิมีอ่าบรรยากาศรอบๆวัดนะครับเนาะสิพาเขาทำแล้วก็ไปขอโชคขอลาภสวัสดีครับผม ขอโชคขอลาภกับปูอ่าภูมิหรือว่าอยู่ในถ้ำเพิ่นเนาะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ปูเพิ่นว่าอ่าภูมิเพิ่นบ่มาซอยมาหยังเลยว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับปล่อยให้ปูอยู่เพิ่นก็สิทดลองก่อนล่ะเนาะ เขามาอยู่ใหม่ๆ มื้อนี้ก็ เห็นว่ามาตามเอาโค้งสุดท้ายก็ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะอยู่หน้าผาพอดีเด้อครับอัน เอฟ ซี ครับหม่องปูเพิ่นอยู่ครับ ภาพชัดเจนบ่เนาะครับเนาะ ขออภัยเด้อครับเด้อ เพราะว่าเวลายางสีภาพบ่ชัดเจนปานใด สัญญาณบ่ใครมีนะครับเนาะพูดนี่เกือบเป็นผู้อีกหน่วยหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ เลยเห็นอยู่ไกลๆคุณนะครับนะไปเข้าไปหาปูครับ เอฟ ซี ครับ นมัสการปูครับ ครับ มือ ปู่ปกติออกพรรษานี่เพิ่น ออกอยู่ไสก็ได้บ่ปู่อยู่หม้องเฮาอยู่นี่บ่สวดออกแล้วบ่จังได
ออกมือออกนี่ล่ะ
ออกหมู่ออกเลยเฮาก็ทำพิธีบ่ปู่
เฮ็ดพิธีเฮ็ดหยังพุ่นล่ะ
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดของ
มันก็มันอยู่มันมันอยู่ผ้าพระองค์เดียวมันก็เฮามาผู้เดียวได้
อ๋อครับผม
อืมแต่มันหลายองค์เฮาก็ซุมสง
อืม
ภาวนาออกพร้อมกัน
ครับ
องค์เดียวมันอยู่จังซี่เฮาทำวัดแล้วเฮาก็ภาวนาออกอย่างเดียว
อ๋อ
มันเป็นมันเป็นแบบนั้นของสงฆ์
ครับอืม ถ้าถ้าอยู่ครบสงฆ์ค่อยได้เฮ็ดเป็นหมู่คณะอันบ่ปู่
อืมแม่น
ครับผม หลังจากออกพรรษาไปแล้วนี่ ภูมิเพิ่นเพิ่นสิมาหาดอกเนาะปู่เนาะ คือ
จักเบิ่งก่อน
คือว่าอั่นเพิ่นบ่อยู่ในพรรษาเพิ่นบ่มาหาเลยบ่ปู่
บ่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 มาเลย
อืม
มิดเองติ่งมิดเอียง
อืม เพิ่นบ่เพิ่นทดลองบ่ปู่
จักนั่นแหละ
เพิ่นว่าออกเข้าพรรษาแล้วนี่เพิ่นก็สิไปจำศีลเนาะ เพิ่นสิจำศีลภาวนาของเพิ่น เฮาก็ปู่ก็ได้จำศีลอยู่ของปู่คือว่านั่นน่ะ
นั่นแหละ
เพิ่นบ่มาหาเพิ่นบ่มาบอกเลยบ่ปู่
ว่า
บัดนี้ตัวเลขของปู่มีเปลี่ยนแปลงบ่ คือคือ
มันออกมันออกไปเบิดแล้วมันเลขลาวเนี่ย
โอ้มันออกลาวไปเบิดแล้วบ่ปู่
อืม
บัดนี้รัฐบาลเฮามันสิยังอยู่บ่ล่ะปู่
จักวันนั้นไป
อืม บ่สิได้เปิดถ้ำอีหลีบ่ปู่
เปิดเอาแม่นเอาท่องเอาท่องมาขายนั่นล่ะ
<laughs>
อืม เอาท่องมาขายมันมันได้เฮ็ดได้
เออสร้างคักๆบ่ว่าติ
อืม
เพิ่นก็สิให้อยู่นั่นล่ะ มันบ่ทันออกพรรษาเพิ่งมื้อนี้เพิ่งมื้อสิเริ่มเนาะ
อืม
มื้ออื่นออกปุ๊บข้าเพิ่นมาหาเฮ็ดจั่งใดปู่โอ้ปู่มื้ออื่นคันออกปุ๊บนี่คันเพิ่นมาหานี่ปู่อย่าลืม
อืม
โทรบอกเด้อปู่เด้อ
อืม
เดี๋ยวผมลงไปนี่ผมสิเติมโทรศัพท์ให้ดอก อยู่นี่มันมีสัญญาณเติมบ่ได้ เติมข้างล่างเอา
ไม่เอาให้ยังไง
หาเลขปูนเนี่ย สองแปดแปดสองตัวเดียวโคโล ยอด ยอดผ้าป่านี่ต้องบ่ปู่
อืม
เอ้ยยอดผมมาถวายมันต้องบ่ คือบ่
มันเอามันออกไปหมดแล้วแม่สองอันนั่นไม่ว่า
สองศูนย์ศูนย์สองก็ได้
อืม
ศูนย์ศูนย์ก็ออกแล้ว
มันแล้ว
สามสองนี่ปู่
โอ้
บ่ทันออกบ่สามสองนี่
ย สามสองมันไม่ออกโอ้นั่นคือ
อืม
ไป <coughs>
แต่ว่าผมก็คิดอันมักเลขภูมิอยู่นี่อยู่แม่ปู่ เลขภูมิ
มันยังว่าผมอยู่เนี่ยวันนั้นนั่นดีอยู่แต่ว่า ไม่อยากคะแนนแต่สั่งคือบ่บอกบ่นั่นเนี่ย บ่มัดไหนไหนเออยัง
อืม
สุเทียมาเมื่อนอนมือแรกเนี่ยมันก็เพิ่นบอกเป็นโตเนี่ย
อืม
มันก็ยังกันเข้าของเพิ่นนี่กัน
เออมันไปเข้าข้างหน้าของเพิ่น
บ่มันเนี่ยชุดมันมานอนทีแรกมันก็ออกมาออกมัน
ครับ
มันก็มาเป็นโตกันก้อนนี่นั่นมาก็ได้
อืมครับ
เดี๋ยวนี้บ่มีมามีตั้งแต่พวกผีบังบดมา
อ๋อ
บังบดมาอย่างเดียว <coughs>
ผีเบิ่งบดซุมอยู่นี่เพิ่น
อ่า
บอกก็ออกตะลาวติปู่
อืมดอกแต่ล่าง
เพิ่นอพยพมาจากทางพุ่นบ่ฮึ
เพิ่นก็ตายอยู่นี่แหล้วว่าเนี่ยมันมีแต่ส่วนมากมีแต่
อืม
คนตายทั้งแต่ก็มีแต่กระดูกนั่นน่ะ
อ๋อ
ก็เจ้าก็มาฝังไว้พวกคอมมิวนิสต์
อ๋อครับผม
พวกสหาย
อ๋อ
อืม
เอออ๋อเห็นว่าคนสมัยเก่าเนาะครับ
อืม
เพิ่นขึ้นมาเพิ่นหยังเพิ่นเข้าถ้ำอยู่ในนี่ปู่
กาแฟเอาไปนั่น
เอาเอาแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วอืม
อืม ฉันแล้วดิกินแล้วเต็ด
ยังครับมันร้อนอยู่
เออมันว่ามันเห็นเรียบร้อย อืม
มันนั้นร้อนอยู่กินบ่ได้ล่ะปู่
อืม
อันที่ยังอยู่ตัวเก่าบ่ล่ะปู่ เออตัวผมมั่นใจไปทางพุ่นเดะ
เขาเขาเอาสามไปกลางเด้อ
สามไว้กลาง
อืมสามไปกลาง
อืม เอา เอฟ ซี ครับ
อืมสามมาสามไปกลาง
เต็มแล้วเดี๋ยว
อืม
ออกใบใหม่ แต่ว่ายังตัวเก่าอยู่แต่ว่ามีสามไว้กลางสามตัวบัดนี้
อืม
อืม อืม เออ
สามไปกลาง
มันเข้ากับนี่เด้อปู่
อืมนั่นแหละสามไปกลาง
อืม เออ
อืม
เอาขี้กันก็เป็นแปดพอดีไหม
เดี๋ยวต่อกับเจ้าไหน
<laughs> อืมเอาตัวเก่า
อืม
ยอดมันก็เขียนไว้ที่เก่าเนาะปู่
อืม
เพื่อว่าบ่เพิ่มแต่สามตัวซื่ออืม
งั้นจุดเลขแล้วก็ปล่อยไปแปดสี่สี่แปดศูนย์
อืม
แปดสี่ศูนย์ <coughs> ก็เจ้าได้ได้ได้สามตัวสี่ศูนย์มาตัด
อืมมันก็ได้
อืมมาเนี่ยมาออกอย่างว่าหลังสี่แปดศูนย์ดีกว่า
ครับ
โน้ยไป
วงกลมวงกลมตัวนี้นะปูเนาะ
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นอยู่ในนี่วัดตัดออกสองตัวอยู่ในนี่วัดก็มาเข้ากับเลขเอ่อยอดผ้าป่าอีก
อืม
ยอดถวายมื้อนั้นอีก สามพันสองร้อย
อ่า
บาทนะครับ เอฟ ซี ครับ สามพันสองร้อย นี่ก็แห่งว่าอืมเอาบ่ตัดบ่วงละอันยอดยอดอันนี้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอา
อืม
เพราะว่ามันก็อยู่ในนี่หมดแต่ว่ามีเพิ่มขึ้นครับ เอฟ ซี ครับเพิ่มขึ้นสามตัวคือสองสามแปดเป็นเลขอยู่ตัวยอดอีกครับ เอฟ ซี ครับอันอันอันนี้อันอันเก่าเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับอันนี้อันตั้งแต่คลิปแรกมาเฮ็ดเนาะครับเนาะมาทำคลิปลงไปคลิปแรกครับเอางักตัว เอฟ ซี เอ้ยบาดนี้ครับไงปวดอ่ามาทำคลิปไปคลิปแรกมีสองแปดแปดสองครับยอดถวายอยู่สามสองศูนย์ศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับมื้อนั้นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ติดตามคลิปอยู่กับคงจำได้ครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้ปูฟันสามตัวครับ เอฟ ซี ครับอ่าสามตัวก็ตัดเอานะครับเด้อสามตัวมาจากไสวะติเอาอันนี้แคปหน้าจอไว้ครับตั้งแต่คลิปแรกครับ เอฟ ซี ครับมาบัดนี้ครับ เอฟ ซี โค้งสุดท้ายฟันธงตัวนี้ครับเป็นเลขตัวเก่าครับอ่ามีเลขสามสองคือเลขยอดเมื่อนั้นครับยอดเอ่อถวายเมื่อนั้นนะครับว่า สามพันสองร้อยยี่สิบ บาทอ่าไปใส่กันครับสองสามแปดก็มีตัวเก่าครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่าสามตัวเอาเป็นตัวนี้ครับ เอฟ ซี ครับฟันธงเลยครับโค้งสุดท้ายได้ละเอาแคปหน้าจอครับพี่ครับมือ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 นี่วันพระออกมาแรงนี่บอกทางออกมืออื่น
มาแรง
มาแรงโอ้สิสวดมนต์นี่เอ่อสวดออกเลยว่าสั่นครับ เอฟ ซี ครับสามตัวเลยครับสองสามแปดตัดเลนเอาก็คือหมุนเอาหกประตูครับ เอฟ ซี ครับหมุนหกประตูคัดมักสามสองศูนย์ที่จริงแล้วยอดมื้อนั้นเนาะถ้าเอาเลขศูนย์สองอันตั้งกันก็เป็นสามสองแปดละครับ เอฟ ซี ครับก็เอาไปตามที่ว่าเจ้าของมาถวายครับ เอฟ ซี ครับก็เลยได้จังสันแคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้อฟันธงหลักสามตัวแล้วครับ เอฟ ซี ครับบ่มีอีกแล้วบัดนี้ บ่เขียนลงใส่แต่เลขเจ็ดครับอยู่ซี่ครับเพราะว่ามีเจ็ดตัวเดียวเจ็ดพุ่ม
อืม
เจ็ดพุ่มได้แปดสองสองแปดตัวเดียวครับอยู่ซี่ครับก็เลยบ่ได้เขียนลงใส่ว่าเจ็ดพุ่มซื่อเนาะครับแต่ว่าปูย้ำมาเจ็ดพุ่มตลอดเลยครับอยู่ซี่ครับเอาเจ็ดใส่ยังละบัดนี้เจ็ดสามสองบ่
ไม่ใช่
ฮะเจ็ดพุ่มนี่ดิเจ็ดบัดนี่
เอาเจ็ดวัดมันก็ออกไปเลขเลขล้ำเลขล้ำมันเอาเจ็ดแปดสอง
โอ้
ชุดก่อนมันก็ออกไปแล้วมาเนี่ยมันเห็ดมันบ่
อืม
ไม่มีกับเจ็ดเออมาเนี่ยก็สี่เจ็ดก็ออกไปแล้ว
อืม อืม
เนี่ย
อ่าขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ